아침을 깨우는 네 목소리, 머리를 빗는 네 빗소리, 밖엔 비가 오나 봐. 들리는 빗방울들이 땅에 떨.
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะกลับมาพบกันอีกแล้วสำหรับวันนี้นะคะเรามาในโหมดของการแต่งตัวแต่แต่งตัวในที่นี้ก็คือแต่งตัวตามโทนสีนั่นเองแก้วเคยทำไปแล้วหนึ่งคลิปนะแก้วรู้สึกว่าผลตอบรับดีแล้วเราก็ห่างหายไปนานวันนี้เราก็เลยมาในธีมสีเขียวนะคะก็จะเป็นเขียวเขียวประมาณนี้เลยคือมีทั้งหมดห้าลุคด้วยกันนะคะที่แตกต่างกันออกไปพยายามจะแตกต่างนะคะเพื่อให้ทุกคนเนี่ยนำไอเดียไปปรับใช้กันได้เสื้อผ้าที่ซื้อมาเนี่ยแก้วก็พยายามหาที่มันหาซื้อง่ายมากขึ้นแต่ก่อนเราก็ซื้อแบบว่าตามร้านที่แบบเขาเรียกว่าอะไรอะสมมติว่าไปเดินตามห้างตั้งร้านทั่วไปเงี้ยเราก็ซื้อแต่ว่าอันเนี้ยเราก็พยายามให้ง่ายขึ้นครั้งนี้แก้วไม่ได้ช้อปปิ้งออนไลน์แต่ว่าไปร้านที่หาซื้อง่ายนะคะชื่อร้านว่า Matchbox และจะบอกเลยว่าเขาก็คือมีน่าจะมี ไอ จี ออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยของเขาด้วยซึ่งก็ง่ายกับทุกคนนะคะวันนี้นะคะก่อนที่จะไปเข้าลุคแก้วพูดเลยว่าแก้วเนี่ยมีสิ่งที่อยากจะมาแนะนำพูดเลยว่าชอบมากแล้วก็ธีมสีของเขายกเลยยกเลยก็คือเข้ากับลุคในวันนี้มากๆค่ะทุกคนนี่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 นั่นก็คืออ่ะซูมใกล้ๆนะคะ ซันซิลนะคะสูตร Healthier and Long นะคะพูดเลยว่าตัวนี้เนี่ย
ทำให้ผมยาวค่ะ ผมหนาขึ้นและก็สุขภาพดีค่ะ
ถึงห้าเท่า ห้าเท่าในที่นี้คืออะไรใช่ไหมเดี๋ยวก็จะให้ดูชัดๆเขามีตัวไบโอตินคอมเพล็กซ์นะคะถึงห้าเท่านะที่จะช่วยบำรุงผมของเราเนี่ยตั้งแต่โคนนะคะจะหลดปลายให้ผมเราเนี่ยดูยาวและก็สุขภาพดีแต่ที่แก้วอยากจะแนะนำทุกคนเนี่ยก็คืออยากให้จัดชุดใหญ่ไฟกระพริบนะคะก็คือไซส์ใหญ่ขวดใหญ่แบบเนี้ยคุ้มมากยิ่งผมยาวๆแบบแก้วเนี่ยคุ้มเลยคือ ซันซิล เนี่ยเป็นแบรนด์ที่แก้วชอบมากแล้วก็ลองมาครบทุกสีแล้วนะคะพูดเลยว่าดีและที่พิเศษสุดๆนะคะที่อยากจะแนะนำก็คือชุดแพ็คคู่นะก็คือแชมพูคู่ครีมนวดนะคะและก็แถมฟรีทรีทเมนต์ไปเลยคุ้มมากเซ็ตเขาก็จะหน้าตาแบบที่ขึ้นให้เลย
บอกเลยนะคะว่าเขาเนี่ยจะบำรุงผมให้ยาวสุขภาพดียิ่งขึ้นกว่าเดิม
ในราคาสุดคุ้มนะคะอยากให้ไปจัดไปลองกันพูดเลยนะว่าวัดได้ทุกลุคเออไปดูกันเลยดีกว่าว่าวันนี้นะคะแต่ละลุคของเราเนี่ยจะออกมาเป็นยังไงแล้วก็คอมเมนต์บอกกันนิดนึงนะคะว่าทุกคนเนี่ยชอบลุคไหนหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าก็ไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ
Don't you love when we take our time to make love? Promise you I'm not wasting time in the bathtub. 아무 베딩이랑 똑같지 넌 그럼 어차피 난 열심히 개 바빠. 우린 충분히 바빠. 근데 가끔 구름이 별에 있는 사람들의 노래는 구름 속을 헤엄치다 보면은 번역기가 필요한 글로 쓴 가사들 번역기를 숨겨 난 이해하는 척을 눈을 감고 flexing하면서 취한 척을 해. 춤을 좀 어색하게 또 아무도 못 본 것 같아. 풀린 눈이 중요해. 게으른 날에 넌 자꾸 다그쳐. 이건 절대 게으름 피우는 게 아니라는 거야. 무슨 말을 해도 핑계처럼 들릴 테니까 일단은
Baby, I love you. Baby, I need you. 이렇게 아무것도 안 해도 좋은
아무도 못 본 것 같아. 풀린 눈이 중요해. 여기서 나 발음은 크게 신경 아무도 못 들은 것 같아. 멈불레이 중요해. 여기에 하고 싶어 틈에 끼고 싶고 이런 시간들이 모여 피어나나 싶.
จบกันไปแล้วนะคะทุกคนหวังว่าทุกคนจะชอบนะ ใครชอบลุคไหนลองคอมเมนต์บอกกันมานะสำหรับใครที่อยากผมยาวเร็วนะคะทำผมได้หลายลุคเหมือนแก้วในวันนี้นะคะ บอกเลยว่าอย่าลืมไปจัดซันซิลสู่สีเขียวกันนะ วันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปแล้วค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าอยากดูโทนสีอะไรก็คอมเมนต์บอกกันได้เลยนะคะ วันนี้แก้วลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ